แซบถึงใจ น้ำตาล ชลิต แจงเหตุโพสต์แรงถึงป้าข้างบ้าน และตอบกลับแฟนนางงาม พร้อมเล่าความรู้สึกทำหน้าที่ลูกครั้งสุดท้ายให้พ่อ ยอมรับเสียใจที่ได้เจอพ่อเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย น้ำตาล ชลิต ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนกับประเด็นป้าข้างบ้าน จริงๆ คือป้าบ้านฝั่งตรงข้าม คือมันไม่มีอะไรตนแค่รู้สึกว่าไม่มีความเป็นส่วนตัวตนไม่อยากพูดอะไรเยอะเดี๋ยวเขาฟ้องมา ตนไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายหรือยุ่งเรื่องส่วนตัวของบ้านเขา แต่พอเรารู้มาว่าเขามายุ่งเรื่องส่วนตัวเรา แล้วไปพูดในทางที่มันเสียหายกับเรา บอกไม่รู้จะไปเคลียร์ทำไม เพราะตนไม่ได้สนิทกับเขา แต่เรื่องมันผ่านมาทางแม่ ยอมรับบ้านอยู่ใกล้กันก็อึดอัด แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะตนซื้อบ้านตรงนั้นแล้วยังผ่อนไม่หมดเลย คิดจะสร้างรั้วจริงตอนนี้เรียกช่างมาประเมินราคาแล้ว จะทำเป็นสวนให้มันสูงขึ้นจะได้รู้สึกส่วนตัวมากขึ้น ถ้ามาส่องได้อีกเขาก็น่าจะเป็นญาติฝ่ายหนึ่งของเราแล้วแหละเขารู้ความเคลื่อนไหวของเราหมดเลย ส่วนตัวรู้สึกว่าเขาละเมิดความเป็นส่วนตัวนิดนึง ตนไม่รู้จะไปพูดคุยอะไรกับเขา เขาไม่ได้มีอิทธิพลอะไรในชีวิตไม่ได้ให้เงินตนใช้เราควรที่จะต่างคนต่างอยู่ กำลังจะติดกล้องวงจรปิดเหมือนกัน ด้านคุณแม่ก็คงยังไปเสวนากับเขาอยู่ ตนก็ห้ามอะไรท่านไม่ได้หรอก ส่วนประเด็นไลฟ์สดตอบกลับแฟนคลับแรง น้ำตาล บอกไม่แรงเลย ตนพูดด้วย inner ปกติมาก บอกคนส่วนใหญ่คนจะพูดว่าเป็นนางงามจะต้องเรียบร้อย ต้องอยู่ให้เป็นตัวอย่างตนทำมาหมดแล้ว ตอนนี้อยู่ในบริบทที่ใครทำดีด้วยเราก็ทำดีกลับแต่ถ้ามาไม่ดีแล้วทำไมเราต้องทำดีกับเขาด้วย ตนไม่ด่าใครก่อน แต่ถ้ามาด่าตนตนก็ด่ากลับแต่แบบน่ารักรักนะวันนั้นเขาเป็นแฟนนางงาม แล้วชอบพูดว่าถ้าแอนโทเนีย วงน้ำตาลก็ตกกระป๋องตนเลยรู้สึกว่าเป็นอะไรต้องการอะไร เขาบอกตนภาษาไม่ได้ไม่เก่งเลย ตนก็บอกไปว่าไม่มีใครเท่าแม่มึงหรอกแค่นี้เลยแกล้งแกล้งหยอกหยอกทำอะไรก็ดราม่าไปหมด พอพูดอะไรเกี่ยวกับนางงาม ตนแค่พูดในฐานะแฟนนางงาม และประสบการณ์ที่เคยผ่านมาเองกับคำที่บอกว่าไม่รักษาภาพลักษณ์นางงาม ตนอยากจะบอกว่าหนูอำลาตำแหน่งแล้วค่ะ6 ปีแล้วพูดไรก็ได้ Freedom of Speech ส่วนเรื่องคุณพ่อที่เพิ่งผ่านงานศพไป น้ำตาล บอกว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกและครั้งสุดท้าย มันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นการได้เจอกันที่มันสายไปแต่จริงๆ มีการติดต่อมาเยอะเหมือนกันว่าอยากจะเจอ แต่ด้วยตนเองไม่เคยเจอพ่อตั้งแต่เด็ก อยู่กับแม่มาตลอดด้วย เลยไม่รู้ว่าถ้าเจอเราจะต้องเรียกพ่อหรือต้องเรียกยังไง ทำตัวยังไง คือตนทำตัวไม่ถูกบวกกับเราทำงานด้วยเลย ไม่มีโอกาสไปเจอ แต่พอทางคุณพ่อเสียเพื่อนพ่อก็ทักมาบอก ตนเลยเอาให้แม่ดูเลย รู้ว่าเป็นความจริงก็ได้ไปงานศพ เป็นการทำให้ครั้งสุดท้าย ในฐานะลูกตนก็รู้สึกใจหายเหมือนกันเราอาจจะไม่ได้มีความผูกพันมาก เลยไม่ได้เฮิร์ตอะไรมาก นอกจากคุณแม่ที่ร้องไห้เพราะอาจจะมีความผูกพันกันมา สำหรับตนไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้าย มีพี่เขาที่เป็นลูกของพ่อก็บอกให้ตนไปขอขมาพ่อ อโหสิกรรมต่อกันจะได้ไม่มีอะไรผูกมัดกัน ส่วนเรื่องการป่วยของคุณพ่อตนไม่ทราบมาก่อน อันนี้คือการเสียกระทันหันเพราะหัวใจวายเท่าที่ถามจริงๆพ่อเป็นคนแข็งแรงเพราะไม่ได้สูบบุหรี่ ดื่มเหล้า ส่วนเรื่องความรักมีหนุ่มคุยแล้วก็คุยไปเรื่อยๆก็คือคนนั้นแหละเขาเป็นเหมือนกำลังใจของเรา ตนไม่ได้อยากจะเปิดออกสื่ออะไรเผื่อเลิกกันขี้เกียจมานั่งสัมภาษณ์ เอาเป็นว่าสถานะคือคนรู้ใจ เขาก็ไม่ได้รู้ใจเราทุกเรื่องหรอกตอนนี้ตนก็อยากให้โฟกัสการทำงานแหละ ยังไม่ได้อยากหนักไปทางความรักมันก็เหมือนอีก part ของชีวิตด้านคุณแม่ก็เรื่อยๆ ไม่ได้ไฟเขียวขนาดนั้น เขาก็ยังหวงอยู่อยากให้เราทำงานให้มั่นคงในชีวิต